ตำรวจโรงพักหล่มสักอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ตามรวบแก๊งตัววัยรุ่นที่ยกพวกไล่รุมตีแก๊งคู่อริได้แล้ว 15 คน ส่วนสาเหตุเกิดจากวัยรุ่นทั้งสองกลุ่มนั้นไปเที่ยวงานฉลองกฐินที่วัดแห่งหนึ่งในตำบลปากช่อง จนเกิดการเขม่นขึ้นและมีการไล่ติดตามมาก่อเหตุทำร้ายกันที่ในเขตเทศบาลเมืองหล่มสัก ส่วนคนเจ็บขณะนี้อาการเริ่มทุเลาสามารถให้ปากคำได้แล้ว จากกรณีที่มีแก๊งวัยรุ่นราว 50 คนใช้ไม้และมีดยกพวกรุมทำร้ายแก๊งคู่อริ จนรับบาดเจ็บสาหัส1ราย รวมทั้งยังรุมทำร้ายรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านที่จอดทิ้งไว้หน้าบ้านและไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง จนหญิงสาวเจ้าของรถจักรยานยนต์คันดังกล่าวนำคลิปวิดีโอที่แอบถ่ายไว้ในขณะเกิดเหตุโพสต์ลงเผยแพร่ทางสื่อโซเชียลรวมทั้งยังวอนชาวโซเชียลช่วยกันตามหาแก๊งวัยรุ่นเหล่านี้ให้มารับผิดชอบและชดใช้ค่าเสียหายให้ทั้งหมด ในขณะที่ชาวโซเชียลต่างพากันรุมประณามพฤติกรรมของแก๊งวัยรุ่นกลุ่มนี้รวมทั้งยังจี้ให้ตำรวจหล่มสักเร่งติดตามจับกุมแก๊งวัยรุ่นที่ก่อเหตุทั้งหมดมาลงโทษให้ได้ ล่าสุดเมื่อเวลาบ่าย 2 โมงของวันที่ 28 ตุลาคม 2562 พันตำรวจเอกทเดช กล่อมเกลี้ยงรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเพชรบูรณ์และพันตำรวจเอกนิคมพรหมพิรามผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรหล่มสักร่วมกันแถลงข่าวความคืบหน้าของคดีโดยกล่าวว่าหลังจากเกิดเหตุได้ส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่และตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆกระทั่งทราบว่าผู้ก่อเหตุเป็นใครบ้างล่าสุดตำรวจสามารถติดตามจับกุมกลุ่มวัยรุ่นตามที่ปรากฏภาพในคลิปที่ก่อเหตุรุนแรงได้แล้วจำนวน 15 คนจึงเชิญตัวมาสอบสวนโดยมี2คนคือนายอมรเทพสุยอานอายุ 22 ปีกับนายพิทักษ์นิ่มทองอายุ 19 ปีที่รับว่าเป็นผู้ทุบรถจักรยานยนต์ตามที่ปรากฏในคลิปแต่ไม่มีใครยอมรับว่าเป็นผู้ทำร้ายนายอำนาจบุญจันทร์จนรับบาดเจ็บซึ่งขณะนี้อยู่ในระหว่างการสอบสวนของทางพนักงานสอบสวนส่วนการตั้งข้อหาในเบื้องต้นได้ตั้งข้อหาร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บร่วมกันทำให้เสียทรัพย์ขับขี่รถจักรยานยนต์กีดขวางทางจราจรและไม่สวมหมวกนิรภัยในขณะขับรถจักรยานยนต์นอกจากนั้นยังได้ทำการตรวจสอบรถจักรยานยนต์ทั้งหมดที่ปรากฏในคลิปวิดีโอและกล้องวงจรปิดว่ามีการดัดแปลงสภาพหรือไม่ทั้งนี้ก่อนเกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นตลาดหล่มสักซึ่งเป็นผู้เสียหายได้ขับรถกระบะและรถจักรยานยนต์จำนวนหนึ่งไปเที่ยวงานคอนเสิร์ตรถแห่ฉลองกฐินที่วัดแห่งหนึ่งซึ่งหลังเลิกงานได้ขับรถกลับและมาเจอกับนาย A และนาย B นั่งคุยกันอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อซึ่งจำได้ว่ามีเรื่องเขม่นกันในงานวัดจึงได้จอดรถลงมือทำร้ายทั้งสองคนทำให้ทั้งสองคนทิ้งรถจักรยานยนต์และวิ่งหลบหนี จากนั้นกลุ่มผู้เสียหายได้ขี่รถจักรยานยนต์ของนายเอและนายบีมาด้วย โดยได้ให้รถจักรยานยนต์ขี่นำหน้า ส่วนรถยนต์ขับปิดท้าย ส่วนนายเอกับนายบีซึ่งหลังจากถูกทำร้ายได้วิ่งหลบหนีไปและไปตามนายอมรเทพสุยอานและนายพิทักษ์นิ่มทองพร้อมกับพรรคพวก จากนั้นก็ได้ขี่รถจักรยานยนต์มากว่าอีก 10 คัน ตามกลุ่มผู้เสียหายถึงจุดเกิดเหตุ จึงได้ทุบรถยนต์จนเสียหายรวมทั้งรถจักรยานยนต์ของหญิงสาว ผู้ถ่ายคลิปที่จอดไว้ข้างทาง เนื่องจากเข้าใจผิดคิดว่าเป็นรถจักรยานยนต์ของกลุ่มเดียวกันกับรถยนต์ ส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บนั้นไม่เกี่ยวข้องกับทั้งสองกลุ่มเลย โดยได้ขี่รถจักรยานยนต์กลับมาจากงานแต่ง และบังเอิญคู่กรณีทั้งสองได้ขับรถ และไล่มาทันในจุดที่ผู้บาดเจ็บขับรถอยู่และเกิดการเฉี่ยวชนกันทำให้กลุ่มของนายอมรเทพกับนายพิทักษ์เข้าใจว่าเป็นกลุ่มที่มากับรถยนต์ จึงรุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บ แต่ในเบื้องต้นยังไม่มีใครรับว่าเป็นผู้ก่อเหตุทำร้ายนายอำนาจบุญจันทร์จนได้รับบาดเจ็บ อย่างไรก็ตามตำรวจได้นำไม้ที่ใช้ก่อเหตุตีนายอำนาจไปตรวจ DNA จากนั้นจะนำมาเปรียบเทียบกับคู่กรณี
คอมเมนต์กัน นะครับ ทะเลาะวิวาทกันที่งานกฐิน แล้วก็ขับตามกันมานะครับขับตามกันมาจนกระทั่งมาถึงที่เกิดเหตุเนี่ยในพื้นที่ของหล่มสัก นะครับ น้องๆที่ตามมาเนี่ยขับตามมาเนี่ยก็เข้าใจว่ารถจักรยานยนต์กับรถยนต์ที่จอดอยู่ นะครับเป็นของคู่อริ นะครับก็เลย ด้วยความโกรธนะครับตอนนั้น ในลักษณะของวัยรุ่นนะครับอาจจะระงับ สติไม่ได้ก็ไปทุบรถทำให้เกิดความเสียหาย พระสวนก็ไปที่เกิดเหตุไปดูที่เกิดเหตุต่างๆครับแล้ววันนี้เราก็ ซึ่งในคลิปเนี่ยก็จะมีบุคคลเด่น2คน ที่เห็นชัดๆเลย ก็คือใส่เสื้อสีแดง หมายเลข21ก็รู้ตัวแล้วนะครับแล้วก็ที่นี่ก็ได้มานั่งอยู่ในที่นี้แล้วนะครับและอีกคนก็คือถอดเสื้อ นะครับทำให้เห็นและถือไม้ ตีทุบรถ จักรยานยนต์ จากในคลิปข่าวนะครับซึ่งก็รับสารภาพนะครับว่าเป็นคนทุบทำลาย ก็จากการสอบถามท่านผู้กำกับก็บอกว่าน้องที่ทำเนี่ยด้วยบันดาลโทสะนะครับด้วยความเข้าใจผิดครับทำไปแล้วก็พร้อมที่จะรับผิดชอบความเสียหายของรถยนต์และก็รถจักรยานยนต์อันนี้ในเบื้องต้นในการสอบสวน ส่วนในเรื่องของน้องคนเจ็บอีกคนนึงที่ถูกทำร้ายร่างกาย นะครับซึ่งมีบาดเจ็บที่บริเวณศีรษะและก็ปาก นั้นเนี่ยตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลหล่มสักนะครับทางตำรวจเองเนี่ยกำลังที่จะรวบรวมหลักฐาน สอบสวนเพื่อให้รู้ว่าใครเป็นคนกระทำ